สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Fortuner นะฮะสำหรับคันนี้ติดตั้งจอ Android นะครับจากค่าย Edition เป็นจอ เก้า นิ้วนะฮะตัวนี้เป็น Ram สอง ROM สามสิบสอง แล้วนะครับเวอร์ชัน สิบเอ็ด ใหม่ล่าสุด เดี๋ยวมาดูงานติดตั้งนะครับ ลงในตำแหน่งเดิมนะครับ เชื่อมต่อระบบเดิมตัวรถไม่ว่าจะเป็น control พวงมาลัยและกล้องถอยนะครับ นี่ฮะ เราจะเห็นเลยนะครับว่าหน้าจอ Android ที่ถูกใส่เข้าไปใหม่นะครับ ก็จะเหมือนกับแท็บเล็ตดีๆนี่เองนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ดูนี่ครับ อันนี้หน้าจอหลักนะครับ อันนี้หน้าจอแอปพลิเคชัน Ram สองนะครับ ROM สามสิบสอง นะฮะ เวอร์ชัน สิบเอ็ด นะครับ หน้าจอเป็น ไอ พี เอส แท้นะฮะ ลื่นไหล เปิดได้ สอง แอปพลิเคชันในหนึ่งหน้าจอครับ อันนี้เปิด YouTube อยู่นะฮะ เดี๋ยวเปิดอีกแอปหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับ แอปครับ เดี๋ยวขอเปิด Map ซะหน่อยนะฮะ มี Play Store ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันครับ เปิด Map ได้ด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นระบบสั่งเสียงไทยด้วยนะครับ ใช้งานด้วยการสั่งเสียงครับ แต่งรถเพชรบูรณ์ นี่ครับ ไวมากครับ control พวงมาลัยนะครับ ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เบาเสียงเร่งเสียงผ่านพวงมาลัยได้นะครับ เชื่อมต่อกล้องถอยได้ด้วยนะครับ กล้องถอยเดิมตัวรถนะครับ นี่ครับ กดแล้วมาอย่างไวเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู สอง แอปพลิเคชันนะครับ ให้เราเช็คแอปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดแบบนี้ค้างไว้ครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ ฝั่งนี้ฮะ แล้วก็กดตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็น สอง แอปพลิเคชันในหนึ่งหน้าจอนะครับ